มาดูคลิป2นะครับ ตอนนี้ก็วนอยู่ที่378แอมป์อยู่ที่ 11.6 ก็ประมาณ12แอมป์ครับ แล้วก็เฮิร์ตอยู่ที่55เฮิร์ต มาดูแอมป์ที่ตู้คุมนะครับที่เบเกอร์คุม เบเกอร์คุมตั้งคุมไว้ที่13แอมป์ครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 12.3 แอมป์นะครับ 12.2 ก็คาดเคลื่อนกันนิดหน่อย ส่วนคีบแอมป์วัดนะครับก็อยู่ที่12 12 กว่าๆครับ 12.4 ถึง 12.6 3 เส้นนะครับ ก็ยังไม่มันยังไม่เสถียรครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้สายพานแค่2เส้นนะครับ มาดูน้ำครับ ก็น้ำอย่างนี้นะครับได้30คิวแน่นๆครับ30คิว ไม่ขาดครับ ต่อ1ชั่วโมง ก็เป็นเสมอ7แรงครึ่งนะครับหย่อนลึกที่54เมตรระดับน้ำ19 วา18 วา19 วาครับ จะได้น้ำพุ่งๆแบบนี้ครับ เฮิร์ตที่55ถ้าเฮิร์ต50อย่างคลิปแรกก็น้ำก็จะน้อยหน่อยครับน้ำก็จะ ลดลงหน่อยมาดูรอบเครื่องครับ ตอนนี้รอบเครื่องก็อยู่ที่ 1,200 ประมาณ 1,250 นะครับถึง 1,300 รอบ ก็ดูสายพานนะครับสายพานยังมีความสั่น เห็นไหมครับ เพราะว่าแรงต้าน ค่อนข้างจะเยอะ ทางที่ดีควรจะเป็นสายพาน3เส้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องประกอบใหม่ เอาสายพาน3เส้นใส่ครับเมเล่3ร่องผมได้มาแล้ว วันนี้ก็มาเทสให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับท่านใดที่ จะใช้ไดปั่น ใช้รถไถปั่นแล้วก็ใช้ไดปั่นปัดสูบน้ำแบบนี้ครับ แต่ด้านนี้จะไม่ย้อนแสง ตอนนี้ไดก็จะอยู่ที่ 1,500 รอบครับ เป็น PTO 2 นะครับตัวนี้ปรับ ผมปรับระดับเครื่องเรียบร้อยแล้วติดมาพักนึงแล้วครับก็มาถ่ายให้ดู เป็นแนวทาง สำหรับท่านใดที่จะใช้นะครับถ้าเป็นมอเตอร์5แรง ให้ก็ใช้สายพาน2เส้นได้ครับโมเลนา24เดี๋ยวออกไกลๆหน่อยครับเสียงมันจะไม่ชัด ถ้าเป็นมอเตอร์5แรงครึ่งนะครับ ใช้สายพาน2เส้นได้ครับ แต่ถ้าเป็น7แรงครึ่งผมแนะนำให้ใส่3เส้น เพราะว่าสายพานมันยังมีความสั่นเห็นไหมครับมันยังเต้นได้มันยังมีระยะฟรีของไดอยู่ครับ มันจะฟรีรอบทิ้ง คือตอนนี้ จากเฮิร์ตที่ผมวัดด้วยคีบแอมนะครับ มันยังขึ้นไม่เท่ากัน กระแส ยังไม่นิ่ง 100% ครับ ยังไม่เสถียร ก็ต้องปรับเป็น สายพาน3เส้นครับอันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดูเป็นแนวทางครับ เผื่อใครจะทำจะได้เอาไป ทำเป็นตัวอย่างได้ครับ ไม่ต้องไปค้นหา ไม่ต้องไปคิดค้นไม่ต้องไปซื้อโมเล่หลายตัว อันนี้ก็ย้ำนะครับโมเล่ข้างบน5นิ้วข้างล่าง24ครับ ถ้าเป็นคูโบต้า รอบของ PTO เขาจะมากกว่านี้ครับจะไวกว่า และจะไม่ต้องเร่งเครื่อง เยอะครับพันกว่าๆเหมือนกัน แต่ส่วน PTO 1หรือว่า2นั้นอันนั้นก็ต้องลองดูครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยลอง แต่ PTO ของคูโบต้าเขาจะเร็วกว่ารอบเครื่องจะต่ำกว่าของยันมามันเป็นรอบเครื่อง 2,500 ครับ ผมใช้ PTO 1มันช้าไปครับรอบเครื่องจะอยู่ที่ 1,500 อันนี้เป็น PTO 2รอบเครื่องก็อยู่ที่ 1,250 ถึง 1,300 ครับ ประมาณนี้ถ้าเร่งมากกว่านี้เฮิร์ตมันจะเกินครับ เฮิร์ตมันจะขึ้นไปที่56ถึง60เฮิร์ตครับ มันมากไป เพราะว่าอันนี้เป็นไดจีนนะครับเป็นมิเตอร์ปั๊มยี่ห้อมิเตอร์ปั๊มเฮิร์ตไม่ควรจะเกินกว่านี้ครับ เพราะว่าถ้าเฮิร์ตเกินกว่านี้อายุการใช้งานของมอเตอร์มันจะสั้นครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครจะหาข้อมูลศึกษาดูอันนี้ผมก็มาถ่ายทดลอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสายพาน3เส้นผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ